สวัสดีครับเราสองคนนะครับวันนี้จะมาแนะนำเรียกว่าเป็นร้านปิ้งย่างสไตล์ญี่ปุ่นใช่ไหมครับ
สวัสดีครับ ถูกต้อง
ที่เขาได้รับคำล่ำลือนะครับว่าวัตถุดิบที่เขานำมาเสิร์ฟเราเนี่ยเป็นวัตถุดิบที่มีคุณภาพพรีเมียมจากทั่วทุกมุมโลกเลยนะครับ
นั่นหมายความว่าทุกๆเมนูที่อยู่บนโต๊ะของเราเนี่ยผ่านการรังสรรค์แล้วก็เฟ้นหามาที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่ ใช่ครับผม
นะฮะนอกจากนี้นะคุณผู้ชมเขายังมีกรรมวิธีการปรุงนะตามสไตล์ของอากะด้วย
อ่า
จะมีเมนูไหนที่แนะนำกับ The Dish พิกัดจานเด็ดติดตามด้านในได้เลยครับ
เปิดแล้ววันนี้ที่แฟชั่นไอส์แลนด์กับอากะ ร้านปิ้งย่างสไตล์ญี่ปุ่น ที่ให้ความสำคัญกับการคัดสรรวัตถุดิบที่มีคุณภาพและชื่อเสียงจากที่ต่างๆ ทั่วทุกมุมโลก และยังมารวมกับวิธีการปรุงตามแบบฉบับของอากะ และยังปรับรสชาติให้เข้มข้นยิ่งขึ้น ตามรสนิยมการกินของคนไทย
โอ้โหน้องการ
โอ้โหครับผม
เมนูตรงหน้าเนี่ยเยอะแล้วก็หลากหลาย่มากๆนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมนูที่เอามาแนะนำเนี่ยถือว่าเป็นเมนูเด็ดทั้งหมดเลยเริ่มต้นจาก
ใช ใช่
Meat Lover กันก่อนละกัน
ครับผมนี่เลยครับจับจานแรกครับนี่เนื้อสันคอออสเตรเลียครับนี่
ครับผม ก็คืออย่างที่น้องกันบอกไปมาต้นคลิปนะคุณผู้ชมว่า
ครับ
วัตถุดิบทุกอย่างเนี่ยคัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดและมีคุณภาพที่สุดจากทั่วทุกมุมโลก
ใช่ ใช่ครับผม
นะฮะ สำหรับเมนูต่อมาค่ะคุณผู้ชมน้องการอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเบคอนนะที่นำเข้ามาจากอเมริกา
ครับผม ใช่ ใช่ครับ
นะฮะเป็นเบคอนเนื้อ USA นะอันนี้เขาก็จะราดซอสพริกไทยดำมาด้วย
ใช่ นี่ครับพี่นัทนี่
ชิ้นแรกนะเป็นเมนูอะไรฮะนี้
ใช่เป็นเนื้อสันคอออสเตรเลียนะครับ นุ่มมาก
อ่าฮะ
นุ่มลิ้นมากครับมันไม่ได้หนึบแบบว่าเหมือนเบคอนแบบที่เรากินทั่วไป
ก็คือย่างในอุณหภูมิที่พอดีนั่นแหละพอเหมาะนะทำให้ตัวเนื้อเขาเนี่ยสุกกำลังดีครับผม
อืม เมนูเนื้อสุดท้ายของผมนะครับนี่เลยครับนะครับนี่คือเนื้อฮิระนิกุ
อ่า
ครับผมต้องบอกก่อนว่าเนื้อเนี้ยเอาไปย่างเนี่ยคือเนื้อเขาเนี่ยจะแทรกเอ็นมาด้วย
อ๋อก็จะมีความกรึบๆแน่นๆนิดนึงนะ
ใช่ ใช่ครับเรียกว่าเป็นเพิ่ม texture เวลาเราเคี้ยวใช่ไหม
โอเคสำหรับของนัดนะอีกเมนูหนึ่งอันนี้ก็ออกแนวเป็นว่าออกแนวเนื้อเหมือนกันนะแต่ว่ามันเป็นเนื้อแกะนะคุณผู้ชม
ครับผม อ่า เป็นเนื้อเหมือนกันใช่ไหมครับ อ่า อ๋อครับผม
นะฮะอันนี้ก็จะเป็นเนื้อแกะคัดสรรคุณภาพนะเราราดมาด้วยซอสพริกไทยดำสูตรพิเศษของเขา
อ่า เนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องมาบรรยายรสชาติน้ำจิ้มกันด้วยครับเพราะว่าสูตรเฉพาะน้ำจิ้มของอากะเขามีรสชาติที่เด็ดมากจริงๆครับ
ใช่ ใช่ก็คือเป็นน้ำจิ้มสูตรพิเศษของอากะนะฮะก็ปกติแล้วเนี่ยจิ้มแบบนี้ก็อร่อยแล้วล่ะในเรื่องของเมนูปิ้งย่างนะแต่สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่ชอบความจัดจ้านเพิ่มมากขึ้น
ใช่ อ่าใช่ครับ อ่า ครับ
รสชาติที่มีความเผ็ดร้อนมากขึ้นนะฮะเราก็สามารถที่จะใส่เพิ่มเข้าไปได้นะไม่ว่าจะเป็นพริก
อ่าครับ
กระเทียมนะฮะ
อ่า
แล้วก็เพิ่มรสชาติความอร่อยกลมกล่อมไปด้วยซอสโกจูจัง
อ่าครับผมต่อมาเลยครับพี่นัทนี่กับเมนูนี้เรียกว่าถ้ามาอากาศแล้วไม่กินนี่ถือว่าพลาด
นะฮะ ครับผม ใช่พลาดมากๆนะฮะ
ใช่เพราะว่านี่เลยครับกับหมูชิ้นนี้เลยครับเป็นซี่โครงมาเลยครับเป็น pork chop ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็น pork chop หมูนะซึ่งเขาผ่านกรรมวิธียังไงน้องกัน
นี่ ใช่เขาหมักซอสอากะมาแล้วครับผม
เพื่อที่ให้รสชาติที่เข้าถึงเนื้อมากยิ่ง่ขึ้นนะคะแล้วก็อร่อยเข้มข้นมากยิ่งขึ้น
ใช ใช่
ต่อมาเนี่ยไม่ได้มีแค่นี้นะเพราะเขามีบริการของซีฟู้ดด้วยแต่วันนี้ขอนำเสนอ2เมนูนะก็คืออะไรน้องกัน
อ่ามีอะไรอีกครับ อ่า ครับผมกับอะไรครับ กับเป็นหอยแมลงภู่ครับนี่
เป็นหอยแมงภู่ไซส์จัมโบ้จากนิวซีแลนด์ตัวใหญ่มากนะน้องกัน
อ่า ใช่ครับนี่
ต่อมาเป็นปลาแซลมอน
อ่ะ นี่ครับเป็นปลาแซลมอน
นะฮะ
ให้ดูชิ้นครับนี่ชิ้นที่หั่นมานี่คือหนามาก
ถูกต้องเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความหลากหลายของอาหารเนี่ยต้องบอกว่าครบทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็น
ครับผม อ่าใช่
meat lover นะฮะหรือว่าคนที่ชอบทานเนื้อหมูแม้กระทั่งซีฟู้ด
หมูหรือซีฟู้ด โหพี่นัทนี่ผมก็อิ่มแล้วนะครับเนี่ย
กินข้าวไม่กินหวานได้อย่างไรน้องกันคุณผู้ชมฮะนอกจากเมนูที่นำเสนอไปอากาศเขายังมีเมนูของหวานด้วยเริ่มจากของน้องกันนะ
ครับผม อันนี้เป็นมาร์ชเมลโล่นะครับ
ใช่แล้วนี
นี่ ที่ให้เราเอาไปย่างใช่ไหมครับ
่ ใช่ถูกต้องครับก็จะเป็นการกินมัชเมลโล่แบบสไตล์ญี่ปุ่นนะก็คือเอามัชเมลโล่มาปิ้งมาผิงไฟนิดนึง
อ่า ครับผมมาเดี๋ยวลอง
สำหรับของนัทนะฮะเป็นอากะ toast ครับคุณผู้ชมฮะที่เขาเสิร์ฟมาพร้อมกับไอศครีมวานิลาลูกใหญ่ๆเลยนะและยังมี maple syrup ที่ช่วยเพิ่มความหอมให้ด้วยนะน้องกัน
ครับผม
เดี๋ยวราดลงไปเลย ยังไม่หมดที่เรานำเสนอไปนะยังมีอันนี้อีกด้วยเป็นไฮไลท์นะที่ทุกคนมาอากาศเนี่ยจะต้อง
ครับผมนี่ ต้องกิน
รอนะฮะมันก็คือน้ำมะนาวช็อตนั่นเอง
ครับผม ช็อต
ก็เขาจะเสิร์ฟคู่กับมะนาวช็อตมานะฮะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ล้างปากกินแล้วให้ไม่รู้สึกสดชื่นตบท้ายนะฮะของมื้ออาหารเป็นอีก
อ่าใช่
signature หนึ่งที่มาร้านอากาศเนี่ยจะต้องรอเลยกับน้ำมะนาวนะฮะ
ใช่ครับผม
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์นะที่อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยมาลองแวะมาดูนะฮะกับประสบการณ์ปิ้งย่างรูปแบบใหม่กับร้านอากาศครับ
อืม ก็มากันได้นะครับที่ชั้น B การค้าแฟชั่นไอส์แลนด์ครับ
ครับ ครับสำหรับวันนี้ The Dish พิกัดจานเด็ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ